ไป แม่สั่งห้ามเด็ดขาดเลยห้ามแกไปเจอกับมันเลิกคบกับมันเด็ดขาด
ไม่ หนูไม่เลิก ยังไงหนูก็จะไม่เลิก หนูรักพี่พงษ์แม่ได้ยินไหมว่าหนูรักพี่พงษ์
ไฟ
จริงๆแล้วอ่ะแม่ไม่เคยรักฝ้ายเลย แม่เอาแต่ตัวเองแม่เคยถามฝ้ายบ้างไหมว่าฝ้ายต้องการอะไรฝ้ายรักใครแม่เคยถามความรู้สึกฝ้ายบ้างไหมทุกวันนี้แม่เห็นแก่ตัวแม่อยากจะได้เงินของเขาเท่านั้นแม่ไม่ได้รักฝ้ายจริง
ฝ้าย
เรียกฉันเหรอคะ ฉันไม่รู้จักคุณ
ฝ้าย ฝ้าย
พี่พงษ์เป็นไงบ้างนี่รอฝ้ายนานหรือเปล่ากว่าฝ้ายจะหนีแม่มาได้นะฝ้ายต้องหาข้ออ้างสารพัดเลยนี่ฝ้ายบอกว่าฝ้ายไปหาไอ้ฮันมันมานะเนี่ยแม่ถึงได้ยอมให้ฝ้ายออกมา
เหรอ เออ ฝ้าย แล้วเราทำแบบเนี้ย มันจะดีเหรอ เราแอบคบกันแบบเนี้ยมันจะปิดได้อีกนานแค่ไหนอ่ะ ฝ้ายก็รู้ว่าแม่ฝ้ายไม่ชอบพี่อ่ะ พี่มันจนอ่ะ
พี่อย่าพูดอย่างนั้นสิ ถึงพี่จะจนน่ะแต่ว่าพี่ก็เป็นคนขยันทำมาหากินนะ ฝ้ายเชื่อนะว่าสักวันหนึ่งน่ะแม่จะต้องเข้าใจพี่และแม่เขาก็จะต้องเห็นความดีเขาจะให้เราคบกัน พี่อย่าท้อนะสู้ๆนะพี่นะ
ได้ยินฝ้ายพูดแบบนี้พี่ก็สบายใจขึ้นหน่อย พี่สัญญานะ ว่าพี่จะตั้งใจทำงานทำมาหากินเก็บเงินแล้วก็ไปสู่ขอฝ้าย
ฝ้ายจะรอนะพี่นะ
ไฟ แม่บอกแกแล้วใช่ไหมว่าให้เลิกคบกับไอ้พงมัน แกก็รู้ ว่าแม่จะให้แกแต่งงานกับพี่ป๊อก เขาทั้งหล่อทั้งรวยและก็รักแกมากด้วย
แม่
แล้วไอ้พงล่ะ มันมีดีอะไร จนก็จน หน้าตาก็ขี้เหร่ ดูท่าทางจะซกมกด้วย สู้พี่ป๊อกไม่ได้เลยสักนิด
แม่ทำไมแม่ไปว่าพี่พงษ์เขาแบบนั้นล่ะพี่พงษ์เขาไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อยแล้วอีกอย่างฝ้ายไม่ได้รักพี่ป๊อกแม่เข้าใจไหมฝ้ายรักกับพี่พงษ์แม่เข้าใจฝ้ายเถอะนะเราสองคนรักกันจริงๆฝ้ายไม่ได้รักพี่ป๊อกมานะแม่
รักกันงั้นเหรอ ความรักมันกินได้เหรอฝ้ายฮะ ถ้าแกอยากจะสบายนะแกต้องแต่งงานกับพี่ป๊อกเท่านั้น แล้วแกล่ะ รักฝ้ายเหรอ มีอะไรจะมาดูแลเลี้ยงดูฝ้าย
แม่ผมว่าแม่ฟังผมก่อนดีกว่านะครับ จริงอยู่ครับ ถึงผมจะจนไม่ได้รวยเหมือนกับคนอื่นๆเขาอะครับ แต่ว่าผมรักฝ้ายจริงๆนะครับ ผมสัญญาครับว่าถ้าผมได้แต่งงานกับฝ้ายอะผมจะดูแลฝ้ายให้ดีที่สุด ให้ฝ้ายมีความสุขที่สุดครับ
อย่างแกเนี่ยนะ จะมีปัญญาอะไร ถ้าแกรักฝ้ายจริงนะแกต้องปล่อยฝ้ายไป ให้คนที่เขาพร้อมจะดูแลฝ้ายดีกว่า แล้วแกก็อย่ามาให้ฝ้ายเจออีก จำใส่หัวแกไปด้วย ไปฝ้ายกลับ
แม่
ฝ้าย
แม่
ไม่ต้องเลย
พี่พงษ์ แม่
ผิดด้วยเหรอว่าจนน่ะ
ฝ้าย แม่สั่งห้ามเด็ดขาดเลยห้ามแกไปเจอกับมันเลิกคบกับมันเด็ดขาด
ไม่ หนูไม่เลิก ยังไงหนูก็จะไม่เลิกหนูรักพี่พงษ์แม่ได้ยินไหมว่าหนูรักพี่พงษ์
ฝ้าย แกอยากให้แม่อกแตกตายเหรอแกถึงจะยอมเลิกกับมันคืนแกคบกับมันต่อไปแกคงต้องกัดก้อนเกลือกินมันไม่มีอะไรดีสักอย่างเลย แกต้องแต่งงานกับพี่ป๊อก เข้าใจไหม แกถึงจะสบายเชื่อแม่สิฝ้าย เข้าใจแม่ใช่ไหมแม่หวังดีกับแกนะ
หวังดีอย่างนั้นเหรอแม่ แม่หวังดีหรือแม่เห็นแก่ตัวกันแน่ จริงๆแล้วอ่ะแม่ไม่เคยรักฝ้ายเลยแม่เอาแต่ตัวเองแม่เคยถามฝ้ายบ้างไหมว่าฝ้ายต้องการอะไรฝ้ายรักใครแม่เคยถามความรู้สึกฝ้ายบ้างไหมทุกวันเนี้ยแม่เห็นแก่ตัวแม่อยากจะได้เงินของเขาเท่านั้นแม่ไม่ได้รักฝ้ายจริง แม่ นี่แม่ตบแม่เหรอ ฝ้ายเกลียดแม่เข้าใจไหมฝ้ายเกลียดแม่ฝ้ายเกลียดแม่
ไป กลับมาก่อน ไป ไปลูกไป ไป ไป ไปเป็นอะไรบ้างหรือเปล่าช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยเรียกรถตำรวจดีรถพยาบาลก็ได้แล้วไป ไป ไปอย่าเป็นเลยนะไป ช่วยด้วย ไฟ
ฝ้าย
เรียกฉันเหรอคะ ฉันไม่รู้จักคุณ
ยังไงแม่ต้องขอบคุณป๊อกมากเลยนะที่ผ่านมาป๊อกดูแลแม่กับฝ้ายมาตลอดถ้าไม่ได้ป๊อกเนี่ยแม่แย่แน่เลย
ไม่เป็นไรหรอกครับแม่ คุณแม่ก็รู้ว่าป๊อกอะรักฝ้ายขนาดไหน ป๊อกก็เต็มใจทำให้ฝ้ายทุกอย่างนะครับ
อ้าวกลับมาแล้วเหรอฝ้าย
ฝ้ายไปไหนมาครับเนี่ย
พอดีว่าไฟเบื่อเบื่อไฟก็เลยออกไปเดินเล่นที่ห้างมาจ้ะ แล้วนี่พี่จะกลับแล้วเหรอ
อ๋อ ใช่จ้ะ จะกลับแล้ว
ไหนๆเราสองคนน่ะก็รู้จักกันมานาน แม่ก็อยากจะให้ป๊อกอ่ะฝากป๊อกอ่ะดูแลฝ้ายด้วย อยากจะให้เป็นฝั่งเป็นฝากันสักที <laughs> แม่จะได้เลิกห่วงอ่ะ
คุณแม่พูดอย่างเงี้ยผมก็เขินนะครับ
<laughs> ไม่ต้องเขินคนกันเองทั้งนั้น
แต่ผมเต็มใจนะครับ
เพราะอย่างนี้นี่เอง
<laughs> ไปเราไปซื้อของกันนะอยากได้อะไรเดี๋ยวแม่จ่ายเอง <laughs> ใช่ไหม
แล้วหนูอยากกินกุ้งเผาด้วยนะแม่ปลาเผาอยากกินหลายอย่างเลย
โอ้ ยหนู แม่รู้ว่าเป็นของชอบของหนู จัดไป <laughs> เต็มที่เลยไม่อั้นไป
สวัสดีครับ
เอ้า ป๊อก
จะไปไหนกันล่ะครับ
พอดีอ่ะแม่กับฝ้ายเนี่ยจะออกไปซื้อของกัน เอาอย่างนี้ เดี๋ยวแม่ฝากดูแลฝ้ายหน่อยละกันเดี๋ยวแม่ไปคนเดียวเองไปคนเดียว เดี๋ยวแม่ซื้อกุ้งมาฝากให้เนาะไปแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมาละ ดูแลน้องด้วยนะดูแลพร้อมนะ
ครับ
เดี๋ยวแม่มาละนะ
แม่
เดี๋ยวแม่ซื้อกุ้งเผาของโปรดมาฝาก นะพี่ป๊อกเขาก็อยู่เดี๋ยวพี่ป๊อกเขาดูแลให้ แม่ฝากน้องด้วยนะน้องนะเดี๋ยวแม่มาไปแป๊บเดียวนะ
ครับ
มาละ โตละ
น้องฝ้ายครับ ตอนเนี้ยคุณแม่เขาก็ไปซื้อของแล้วงั้นเราสองคนเนี่ยหาอะไรทำกันดีกว่าไหมครับ
ทำอะไรเหรอพี่
ก็อย่างเช่นไปนั่งเล่นนั่งคุยกันในห้องข้างในบ้านดีกว่าไหมครับ
แต่ไฟว่านั่งรอแม่อยู่ข้างนอกนี่แหละพี่แม่ไม่อยู่แล้วเข้าไปอยู่กันข้างในสองคนอ่ะมันไม่ดีหรอก
แต่พี่ป๊อกว่า นั่งข้างในมันก็ดีนะจะได้เปิดแอร์เย็นๆไงข้างนอกมันร้อนนะไปกันเถอะนะไป
ไม่อะพี่ไฟว่ารอแม่ตรงนี้แหละเดี๋ยวแม่ก็มาแล้วนะเรานั่งคุยกันข้างนอกนี่แหละ
น้องฝ้ายน้องฝ้ายอย่าดื้อสิจ๊ะน้องฝ้ายต้องเชื่อพี่ป๊อกนะไปนั่งข้างในดีกว่าปะ
พี่ไฟว่าอยู่ตรงนี้แหละนะ
ฮะน้องฝ้ายทำไมดื้อจังเลยอะจ๊ะพี่อุตส่าห์ตั้งใจทำทุกอย่างเพื่อน้องฝ้ายน้องฝ้ายอย่าดื้อกับพี่สิ
พี่
นะ พี่อะรักน้องฝ้ายนะ อย่าขัดขืนสิจ๊ะน้องฝ้าย น้องฝ้ายอย่าขัดขืนพี่
ลูก ไปเป็นไรบ้างเปล่าลูก เลือดด้วย ไอ้บ้าทำไมแกทำกับไฟแบบนี้
ทำไมล่ะแม่ก็ในเมื่อฝ้ายเนี่ยยังไงก็ต้องแต่งงานกับฉันอยู่ดีจะได้กันวันนี้พรุ่งนี้มันก็ต้องเป็นของฉัน ทำไมล่ะก็ผมอะลงทุนกับมันไปเยอะผมก็ขอทุนคืนไม่ได้ยังไง
ไอ้สารเลวแกคิดแบบนี้ได้ยังไงฉันอุตส่าห์ไว้วางใจให้แกดูแลฝ้ายไอ้บ้า
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ก็ไอ้ป๊อกน่ะสิ มันจะทำไม่ดีไม่ร้ายกับฝ้ายแล้วมันยังผลักฝ้ายอีกดูสิเลือดออกเลยพอง
เฮ้ย มึงว่าสารอะไรทำผู้หญิงเหรอ
สันดาน
ไหวไหมอ่ะเป็นไรเปล่า
เลือดออกดิพง
ค่อยๆยืนกัน
ไอ้บ้า ฉันอุตส่าห์ไว้วางใจให้แกดูแลฝ้ายฝากฝ้ายไว้กับแกแกทำแบบนี้ได้ยังไงฮะแกทำแบบนี้กับลูกสาวฉันไงแกออกจากบ้านฉันไปเดี๋ยวนี้อย่ามาให้ฉันนะอย่ามาให้ฉันนะอีกจะออกไป ถ้าไม่ไปฉันแจ้งตำรวจ
ไม่ไปทำไมอ่ะฉันเสียเงินไปตั้งเยอะฉันไม่ยอมไปหรอก
อุ้ยแต่ละเร็วสันดานแกโผล่มาแล้วใช่ไหมหางแกโผล่มาแล้วใช่ไหมไป ถ้าไม่ออกไปฉันจะแจ้ง
ไม่ไป
มึงจะไปไม่ไป
ตำรวจ
ไม่ไปเว้ย
ไม่ไป
ไปก็ได้อย่าต่อยนะ กูแว่นกูแตก
ไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นยังไงบ้าง
ไม่เป็นไรหรอ
ไม่
ปวดหัว
ฝ้ายเป็นอะไรอะ
โอ๊ย
ฮะฝ้ายเป็นอะไรลูก
นี่แม่ตบแม่เหรอ ไม่เกลียดแม่เข้าใจไหมไม่เกลียดแม่ไม่เกลียดแม่
ไปไฟกลับ
แม่
ฝ้าย
แม่
ต้องเลย
พี่พงษ์
แม่ไม่ปวดหัวอะไร
โอ้ย
พี่พงษ์ไม่ปวดหัวพี่พงษ์ ฝ้ายจำได้แล้วเหรอลูกฮะ ฝ้ายจำได้แล้วเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับคุณแม่ มันเกิดอะไรขึ้นเหรอครับแล้วที่บอกฝ้ายจำได้มันคืออะไรอะครับ
ก็เหตุการณ์เมื่อตอนนั้นไง ฝ้ายวิ่งออกมาและถูกรถชนตั้งแต่วันนั้นมาเนี่ยฝ้ายก็จำอะไรไม่ได้ ฝ้าย
แต่ตอนนี้จำได้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ ฝ้ายจำได้แล้วลูก
อ๋อ ถึงว่าที่เดินสวนกันมานั้นทำไมฝ้ายถึงจำพี่ไม่ได้ที่แท้มันเป็นอย่างนี้เอง
แม่ต้องขอโทษพงษ์ด้วยนะที่ผ่านมาน่ะแม่กีดกันพงษ์ตลอด ห้ามพงษ์ไม่ให้คบกับฝ้าย แม่มองคนผิดจริงๆ แม่มัวแต่ไปไว้ใจไอ้ป๊อกมัน ชักนำคนเลวเข้ามาในบ้าน ดูสิ มันเกือบจะทำลายฝ้ายแล้วเนี่ย ขอโทษนะพงษ์
ไม่เป็นไรครับแม่ไม่ต้องขอโทษครับ แค่ฝ้ายไม่ได้ไปอยู่กับคนชั่วแบบนั้นเนี่ยผมก็สบายใจแล้วครับ ก็ดีแล้วนะครับ น้องฝ้ายเนาะ
แม่ดีใจจังเลยอะฝ้ายจำได้เนาะ
ฝ้ายจำได้แม่
หมดเคราะห์สักทีนะลูกนะ
ฝ้าย ต่อไปนี้ ฝ้ายจะไม่เป็นอะไรแล้วนะ พี่จะอยู่กับฝ้ายไปตลอดนะ
พี่